สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ช่วงที่สองของรายการส่องเศรษฐกิจครับ คุณดวงพรอยู่ในสายแล้วนะครับ คุณดวงพรมีอะไรจะเล่าให้เราฟังวันนี้ครับ
สวัสดีอีกรอบนะคะคุณผู้ฟังก็วันนี้นะคะก็มีครม.คณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตนะคะแต่ที่ฮอต แล้วก็ดูแล้วเนี่ยจะเป็นประเด็น มากกว่าคือการปิดเว็บนะคะคุณผู้ฟังปิดเว็บนั่นคือปิดเว็บ Pornhub นะคะ porn เนี่ย เป็น porn ภาษาอังกฤษนะคุณผู้ฟัง ก็เป็นเรื่องของเว็บ ลามกแล้วกันนะคะเป็นเว็บลามกนะคะที่
ในประเทศไทยเหรอฮะ หมายถึงเว็บนี้มันอยู่ในเมืองไทยเหรอ
ในประเทศไทยค่ะ
อ๋อ ผมเพิ่งรู้นะ
ในเว็บที่มันเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคุณผู้ฟัง
อืม
คือสิ่งแรกนี่คืออ่า เป็นการปิดของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะคือมันเป็นจริงๆมันเป็นเว็บที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเว็บลามก
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเข้าหับพรหรือเว็บพรเนี่ยนะ มากที่สุดนะบอกเป็นอันดับสิบของโลก
โอ้จริงหรือเปล่า
นะคะอันดับหนึ่งก็คืออเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีนะคะอันดับสิบเนี่ยก็คือประเทศไทยนะคะวันนี้มันก็เลยมีที่มาว่า
โอ้โห อืม
กระทรวงเนี่ยเขาก็ไป ฟ้องร้องไปยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลนะคะเพื่อที่จะปิด ปิดเอ่อเว็บเหล่านี้นะคะก็ วันนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์เมื่อจะปิดเว็บเหล่านี้นะคุณผู้ฟังเขาก็บอกว่า ปิดไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อย เก้าสิบเอ็ด ยู อาร์ แอล นะคะ ยู อาร์ แอล ก็คือหนึ่งรายการนะคะเนื่องจากว่ามันมีคนที่ร้องเรียนมามากนะคะก็เลยปิด
คืออันนี้หมายถึงว่าไปปิดเว็บที่เป็น
พอปิด
porn ที่มาจากต่างประเทศแล้วก็ส่งเข้ามาในประเทศไทยแล้วเรา ทำให้คนไทยไม่เห็นใช่ไหมคือคือโอ่เคครับครับผมนึกว่าเขามาเปิดเว็บในเมืองไทยไม่ใช่ใช่ไหมเออครับ
ใช นะคะ คุณยศลิเว็บทุกวันนี้ไม่ได้มีการจดทะเบียนอยู่ในประเทศไทย
อืม อืมอืมไม่ได้ไม่ได้เป็นคนไทยเนาะเออ
มีจด ใน ทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยน้อยมากนะคะเราต้องยอมรับข้อนี้ก่อนว่าเวลาการจดทะเบียนเนี่ยต้องจดทะเบียนในต่างประเทศเกือบทั้งสิ้นนะคะ
อ๋อเหรออืมใช่
เนื่องจากมันมีเรื่องภาษีเรื่องอะไรเงี้ยนะประเทศไทยเราก็คุมอยู่นะคะ
อืม
ปิดไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ยู อาร์ แอล เป็นเว็บผิดกฎหมายเป็นเว็บทั้งลามกแล้วก็มีพนันออนไลน์นะคะก็พอเสร็จปุ๊บก็คือจึงการปิดเขาใช้คำว่าใช้ปิดกั้นการเข้าถึงในประเทศไทย
อืม
นะคะซึ่งศาลก็มีคำสั่งแล้วและก็สั่งให้ค่ายมือถือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะปิดตามกฎหมายในขณะที่ต่างประเทศก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะคุณพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะหรือกระทรวง ดี เอส นะนะก็บอกว่า เป็นการใช้บังคับ บางเป็นการบังคับใช้กฎหมายนะคะอย่างจริงๆอย่างจังนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็บังคับใช้แต่ว่าพอปิดแล้วก็เปิดใหม่ปิดแล้วก็เปิดใหม่ซึ่งที่ผ่านมาก็ปิดนะคะแล้วก็มีก็เปิดใหม่นะคะแต่เรื่องนี้เขาบอกว่าก็คือทุกคนก็ร้องเรียนมาเยอะแล้วก็ปิดไปเยอะมากกว่า สองพัน อยู่แล้วตอนนี้นะคะปิดไปมากกว่าสองพัน
อืม
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยก็คือมาเติมให้มันเป็น สองพัน กว่านะคะอันนี้ก็คือบอกว่าก็ส่วนใหญ่เว็บพวกลามกอนาจารพวกนี้นะคะก็เป็นเว็บที่อยู่ในต่างประเทศทั้งสิ้นนะคะไม่ได้เป็นเว็บที่อยู่ในประเทศไทยนะรัฐมนตรีเขาก็บอกว่า ก็พยายามย้ำกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของทางออนไลน์นะคะเพื่อที่จะให้ปิด การการเข้าถึงของประชาชนคนไทยในเรื่องของลามกอนาจารนะคะถ้าเทียบสมัยอดีตนะคุณผู้ฟังมันก็คือหนังสือโป๊หนังสือที่แบบวางแผงขายไม่ได้อะแต่เดินไปแล้วก็ถ้าเกิดคนรู้กันก็ไปซื้อได้นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกให้ขายอยู่แล้วนะคะ นะคะก็อันนี้ก็คือเป็นว่าเป็นการดำเนินการซึ่งซึ่งก็ทำให้เกิดว่าวันนี้ก็มีการวางแผนกันว่าจะมีการมาปิด ล้อมที่กระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนั่นก็คือที่ศูนย์ราชการนะคะที่ศูนย์ราชการตอนนี้เนี่ยค่ะดิฉันก็อยู่ในศูนย์ราชการเนี่ยก็คือเดินออกมาดูเนี่ยก็ทางศูนย์ราชการเนี่ยก็ให้ในบริเวณแยกว่าไอ้ที่ทำงานแถวแจ้งวัฒนะนะคะ ที โอ ที ไปรษณีย์แคทแล้วก็ในที่ทำ ศูนย์ราชการเนี่ยทยอยให้พนักงานเนี่ยกลับบ้านตั้งแต่หลังเที่ยงวันมานะคะบางหน่วยงานก็เที่ยงวันปุ๊บก็กลับบ้านเอางานไปทำที่บ้านแบบ work from home หรือ work anywhere แต่ไม่ให้อยู่ในศูนย์ราชการแล้วนะคะเพื่อที่จะลด ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การจราจรที่จะติดขัดนะคะเพราะว่าเส้นแจ้งวัฒนะเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนรถติดมากๆนะในช่วงเวลาเลิกงานคือ สาม สี่โมงเป็นต้นไปนี่คือถนนแจ้งวัฒนะนี่ก็คือเหมือนเอารถไปจอดไว้เฉยๆให้เต็มถนนนะคะคุณผู้ฟัง
เป็นที่จอดรถนะครับ
อ่าก็รถจะ
อืม
อ่าเป็นที่จอดรถที่ยาวที่สุดนะคะเพราะว่าจะติด ติดติดมากๆนะคะแล้ววันนี้ถ้าจะมีม็อบนะคะมันจึงเป็นที่มาว่าวันนี้ก็คือทางบชน.ก็ประกาศว่า ใครไม่มีเหตุจำเป็นไม่ต้องมาที่แจ้งวัฒนะนะคะเพราะม็อบเนี่ยจะมามาประท้วง รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและคุณพุทธิพงษ์ปุณกันเนี่ยซึ่งรัฐมนตรีก็ไม่อยู่นะคุณผู้ฟัง
อืม
ปลัดก็ไม่อยู่นะคะก็เขาบอกว่าเพราะว่าเนื่องจากมันมีครม.สัญจรที่ภูเก็ต
เออ
ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ
มามาผิดที่เนาะอืม
ก็ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าก็อาจจะมาเป็นการแสดงสัญลักษณ์แต่เดี๋ยวขอไปดูตอน
<chuckles>
ตอนสักห้าโมงหลังจากเลิกจากรายการนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะเอามาเล่าให้ฟังว่าเออบรรยากาศเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะจะออกไปดูนะ
นี่คุณดวงพร ผมผมสงสัยนิดนึงอ่ะนะฮะอย่างเอ่อเว็บมันจะมีเว็บใน Facebook อันหนึ่งที่เขาออกมาเป็นของพวกผู้ประท้วงจริงๆแล้วมีเยอะแยะเลยเนาะแต่มีอันหนึ่งที่เขาดังมากอ่ะนะฮะแล้วก็ถูกให้ปิดไปนะเสร็จแล้วพอปิดไปเขาก็เปิดใหม่พอเขาเปิดใหม่เนี่ยมี
ใช่
member สองล้านคนนะฮะผมสงสัยว่าสองล้านคนนี่
ค่ะ
มีหน่วยงานราชการเข้าไปสอดส่องเยอะแยะไปหมดหรือเปล่าอันที่หนึ่งนะอันที่สองเนี่ยถ้าคุณเข้าไปเป็น member แล้วคุณจะถูกเพ่งเล็งหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นเป็น เอ่อเป็นเป็นข้อสงสัยของผมแต่จริงๆมันก็อยากรู้อยากเห็นเนาะก็เข้าไปดูอ่ะนะฮะทีนี้เนี่ย
อ่าก็คนเรามันก็เป็นแค่นั้นนะคะอยากรู้อยากเห็น
ไม่ไม่ผมพูดถึงตัวเองอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยมันมันก็
อืม
มีมีจุดหนึ่งนะที่ผมอยากจะพูดถึงบรรดาผู้ประท้วงอ่ะคือผมไม่อยากจะคือคือเราไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนนะแต่ว่าอยากจะพูดว่านะผู้ประท้วงนี่ก็เป็นเด็กอ่ะนะฮะซึ่งซึ่งผมไปดูนะมีคลิปหนึ่งไม่รู้มันโผล่ขึ้นมาเสร็จแล้วผมก็นั่งดูนะเขาพูดถึงเรื่อง จี เอส พี อ่ะสหรัฐตัด จี เอส พี ไทยอ่ะนะฮะซึ่งอยากจะอยากจะพูดถึงเด็กนิดนึงว่านะฮะการที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะอยากจะให้ทำการศึกษาอย่างลึกซึ้ง ก่อนให้คือหนึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนที่คุณจะไปด่าเขาอะนะฮะถ้าเผื่อคุณพูดออกมาแล้วมันผิดผิดถูกถูกอะมันจะทำให้เสียหมดเลยรู้ไหมหมายถึงว่าไอ้ที่คุณพูดมาหมดเนี่ยมันทำให้ไปสงสัยว่าเออที่ที่ผ่านมาคุณรู้เรื่องมั้งหรือเปล่าอะนะฮะบังเอิญเราทำเรื่องเศรษฐกิจไงเสร็จแล้วคุณออกมาพูดเรื่อง
ค่ะ
จี เอส พี แล้วมันไม่ถูกอะนะฮะก็เลยอยากจะบอกว่า นะฮะจะออกมาด่าอะไรหรือพูดอะไรนะศึกษาให้มันลึกซึ้งนะฮะแล้วแล้วเวลาคุณด่าเนี่ยมันมันจะได้น่าเชื่อถืออ่ะมันจะได้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าบางทีมันมันเหมือนสนุกสนานมากกว่านะฮะทีนี้เนี่ย คือคือ ถ้าถ้าคุณมีอุดมการณ์ที่จะออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยควรจะลึกศึกษาให้รู้รู้จริงอ่ะนะฮะให้ลึกซึ้งนะก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์นั้นอยากจะฝากไปคือคือไม่ได้พูดถึงว่าจะทำลายหรืออะไรนะแต่จะบอกว่า นะฮะจะจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรศึกษาให้มันถูกต้อง ก่อนนะฮะอันนั้นในฐานะที่ที่เราเป็นเป็นข่าวเศรษฐกิจนะคุณคุณออกมาด่าเรื่องเศรษฐกิจคุณน่าจะรู้เรื่องให้มันลึกซึ้งอ่ะนะครับเออคุณดวงพรว่าต่อ
ค่ะก็อีกเรื่องนึงนะคะคุณผู้ฟังก็คุณ วุฒิพงศ์นะคะก็คือช่วงนี้อะไรไม่ฮอตเท่ากับเรื่องของการปิดเว็บไซต์และบล็อกปิดกั้นการเข้าถึงของประชาชนนะคะคุณพุทธิพงศ์ก็ออกมาย้ำนะคุณผู้ฟังบอกว่า ทุกวันนี้ประเทศไทยเราเนี่ยมีการใช้โซเชียลเนี่ย สื่อ สังคมออนไลน์เนี่ยเยอะที่สุดนะคะก็ย้ำว่าการใช้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้เพื่อสร้างความสับสนสร้างความแตกแยกในสังคมนะคะ ก็ต้อง ดำเนินคดีนะคะเพราะว่ากระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยก็มีหน้าที่คัดกรองชี้แจงประชาชนว่าข้อมูลไหนบิดเบือนข้อมูลไหนถูกต้องนะคะซึ่งมันก็มันก็ใช้เวลานะเพราะว่าหลายๆอันเนี่ยกระทรวงดิจิทัลเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องซะทีเดียวนะคะมันก็ต้องถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่จะพยายามถามให้แล้วเสร็จหรือได้คำตอบที่ชัวร์ที่สุดภายในสองชั่วโมงนะคะฉะนั้นก็คือส่วนเรื่องนะคะคุณผู้ฟังเรื่องที่คนร้องเรียนหรือว่ามันมีการบิดเบือนมากที่สุดเนี่ยคือเรื่องของการค้าขาย นะเรื่องของภัยพิบัตินะคะเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะอันนี้ก็ถือว่ามีการที่บิดเบือนข้อมูลมากที่สุดนะคะก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเขาก็บอกว่าคือเขาตั้งวอลลุ่มไว้อยู่แล้วในการที่จะทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเพื่อจะติดตามข้อมูลข่าวสารที่ไม่บิดเบือนนะคะเขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้เขาเขาก็ไม่อยากให้เกิดว่าเอาไปใช้เพื่อให้เกิดความเสียหายความแตกแยกในสังคมนะคะเพราะว่าช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่อะไรที่มาเกี่ยวกับออนไลน์ก็กระทรวงดิจิทัลเนี่ยก็คือทำงานหนัก นะคะเพราะว่าโดนทั้งเข้าทั้งออกนะคะคือ วันๆเราเนี่ยมันจะมีข่าวเรารับบริโภคข้อมูลข่าวสารเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะรับข่าวปลอมมากกว่าข่าวจริง นะคะอาจจะจริงๆอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ข่าวปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บิดเบือนนิดนึงนะคะก็บิดเบือนนิดนึงก็บางทีมันไม่ได้เสียหายแต่แต่บางวันมันก็เสียหายนะคะเขาก็บอกว่าก็ฝากไว้นะคะคุณผู้ฟังว่าการทำพวกนี้มันผิดกฎหมายนะคะผิดกฎหมายเรา มันก็คือต้องปรับ ห้าแสน จำคุกหนึ่งปีห้าปีนะคะแล้วแต่กรณีถ้ามันมีการคู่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 ความหรือมีคนมาฟ้องร้องนะคุณผู้ฟังเขาก็แคปหน้าจอไว้หมดแล้วนะเพราะตอนนี้เขาก็ถามหาว่าคนนี้โพสอะไรคนนี้ทำอะไรนะก็ต้องรอว่าการดำเนินคดีของภาครัฐเนี่ยมันจะรวดเร็วขนาดไหนค่ะอันนี้ก็ถือว่ายังไงเนี่ยเขาก็จะดูแล สิทธิประโยชน์ของประชาชนที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากข่าวที่บิดเบือนนะคะอันที่สองก็คือว่า คนที่ถูกอ้างอิงหรือว่าสิทธิเขาเรียกว่าละเมิดสิทธิ์เนี่ยก็สามารถไปฟ้องร้องได้นะคะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าจะไปฟ้องร้องหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกข้อหนึ่ง ของการที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมองให้มันให้มันแบบ มากที่สุดนะคะอ่ะอีกเรื่องนึงคุณยศศิริเขาบอกว่าในช่วง สองสามเดือนที่ผ่านมานะก็เขาบอกว่า คือในช่วงปีงบประมาณหกสามเนี่ย มันก็คือตุลาถึงกันยาใช่ไหมคะเขาบอกว่ามีการร้องเรียนผ่านหนึ่งสองหนึ่งสอง โอ ซี ซี ของ เอ็ดด้า เนี่ย มากที่สุดคุณผู้ฟังเขาบอกว่ามีมากถึงนะคะเขาบอกว่า โทรมาร้องเรียนเนี่ยเขาบอกว่า สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนะคะเขาบอกว่าเฉลี่ยเนี่ยเดือนละ สาม พันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ครั้งนะคะปัญหาที่พบมากที่สุดนะคะเขาบอกว่าเว็บผิดกฎหมาย คือคือพวกซื้อขายของออนไลน์เนี่ยแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ของบ้างอะไรบ้างเนี่ยเขาบอก สองพันสี่ร้อยเก้า ครั้งนะคะ
อืม
การคุกคามทางไซเบอร์นะคะคุกคามทางไซเบอร์เนี่ยเก้าสิบครั้งนะคะ
อืม
เขาบอกว่า ผิดกฎหมายเนี่ย สองหมื่นสี่พัน ถูกป่ะคะซื้อขายออนไลน์ สองหมื่น เนี่ยคุณผู้ฟังเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ยการใช้ออนไลน์ในการ ล่อลวงหรือหลอกลวงคนที่ไม่มี ข้อมูลความรู้เยอะเนี่ยก็เยอะมากนะเขาบอกว่าซื้อสินค้าไม่ได้รับสินค้านะคะซื้อสินค้าแบบนี้ได้รับสินค้าอีกแบบนี้นะคะซื้อสินค้าอีกแบบหนึ่งก็ได้อีกแบบแบบหนึ่งนะแล้วก็มีการเข้าไปสอบถามเรื่องข้อ กฎหมายนะก็คือปัจจุคือกฎหมายทางด้าน ไอ ซี ที เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ นะคะพอเรื่องใหม่ปั๊บเนี่ยบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้นะคะก็เข้าไปตรวจสอบดูหลายๆเรื่องนะคะเขาก็บอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่ หลายๆคนก็เข้ามาดูนางผู้ฟังเขาบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาจะแก้ไขปัญหายังไงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่า อัน ก็เพราะว่าจะทำให้นะคะจะทำให้เกิดการ รู้นั่นคือกระทรวงดิจิทัลเนี่ยจะต้องมาให้ความรู้ประชาชนมากที่สุดเรื่องของการใช้ให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็คือคุณยศศิริสมัยก่อนเราชอบพูดไง การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกับประชาชน นะคะแต่พอตอนนี้หลายคนก็บอกเอ๊ะมันเข้าถึงมากไปหรือเปล่า
อืม <chuckles>
อ่าเข้าถึงจนแบบไม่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 ปิดกั้นใช่เหรออะไรเงี้ยนะคะดิฉันก็เลยบอกว่าคือการใช้ข้อมูลของกระทรวงของของของคนนะคะคุณผู้ฟังคือเรามี มันมันมุมที่เราใช้ดีก็ดี มุมที่เราใช้ไม่ดีมันก็มีเหรียญมันมีสองด้านฉะนั้นไอ้การใช้อินเทอร์เน็ตหรือการโลกออนไลน์เนี่ยมันก็มีสองด้านเช่นกันนะคะเราก็พยายามที่จะบอกให้ทุกคนเนี่ยใช้ในมุมดีนะคะแต่บางคนเป็นมิจฉาชีพเป็นนักล่อลวงเป็นนักต้มตุ๋นเขาก็ใช้ช่องนี้แหละในการต้มตุ๋นดิฉันออกรายการกับคุณยศศิริมาเป็นเวลาหลายปีดิฉันเตือนเสมอนะคะเรื่องยืมสตังค์ผ่าน เฟซบุ๊ก
<chuckles>
ผ่านไลน์นะคะดิฉันพูดเสมอเรื่องนี้เพราะว่า
ครับ เออ
ล่าสุดดิฉันก็ได้รับเมสเสจมาว่า ตอนนี้นะคะ Facebook ถูกแฮ็ก
อืม
นะคะเอ่อมีปัญหาเรื่องสตังค์นะคะขอโอนให้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะโอนคืนในอีกประมาณชั่วโมงนึง นะคะดิฉันก็ถามไปว่า ฉันก็โทรกลับไปว่าเอ๊ะคุณยืมเงินเนี้ยจริงๆหรือเปล่าคุณอะไรหรือเปล่านะคะฉันก็ถามเขาไปปรากฏ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยืมเงิน
เขาไม่รู้เรื่องเลย เฮ้อ
เออเขาไม่รู้เรื่องเลย นะคะดิฉันก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่า มันมันมันมากันแบบพอดีในกลุ่มครอบครัวนะคะ
อืม
ญาติเนี่ยค่ะก็อ่ะ มีปัญหาอะไรเมื่อเช้าก็ยังคุยกันอยู่เลย นะคะก็มายืมสตางค์แต่เราก็เอ๊ะ
อืม
มันใช่เหรอที่คุณยืมสตางค์เราในเมื่อคุณก็ยัง เอ่อคุยกับเราเมื่อเช้าอันนี้นะคะก็บอกว่าให้โทรหากันเลยพอโทรหากันปั๊บเนี่ย
อืม
เขาจะรู้เลยว่า เรารู้ตัว
อืม
นะคะแต่บางคนก็จะหลอกเอาเบอร์บัญชีมาแล้วก็เอาไปเช็คเอาไปแจ้งความนะคุณผู้ฟังเพื่อจะเอาไปเตือน
นี่นี่ อืม คุณ คุณ คุณดวงพร อืม
คนอื่นเพิ่ม
คุณดวงพรผมเจอกับตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าวงในเขาส่งอีเมลมาถึงผมเขาบอกเมื่อเมื่อวันที่สามสิบตุลาเนี่ยวงในตรวจสอบว่ามีการแฮ็กเข้ามาในบัญชีข้อมูลผมโดยไม่รับอนุญาตนะครับเขาบอกว่าข้อมูลที่ถูกเอาไปคืออีเมลรหัสผ่านที่ถูกเข้ารหัสอีกชั้นหนึ่งแล้วชื่อจริงชื่อบัญชี
อืม
Facebook Twitter วันเกิด หมายเลขโทรศัพท์รหัสไปรษณีย์ แต่ว่าไม่มีข้อมูลบัตรเครดิต ซึ่งซึ่งผมก็ตกใจนะว่าเอ๊ะอะไรวะหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้ข้อมูลอีเมลของวงในที่ส่งมาถึงผมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ดูเหมือนกับเป็นเรื่องจริงเพราะเขาไม่ได้ขอให้เราทำอะไรเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ให้ไปตรวจสอบสถานะล่าสุดของเหตุการณ์นี้ทีนี้ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาแฮ็กวงวงในทำไม นะฮะวงในนี่คือเป็นแอปที่เขาไปสั่งซื้ออาหารเนาะแต่ว่าถ้าเขาเอาอีเมลรหัสผ่าน
ค่ะ
ที่ถูก encrypt เข้าไปแล้ว นะชื่อจริงชื่อบัญชี Facebook Twitter วันเกิดหมายเลขโทรศัพท์รหัสไปรษณีย์อันนี้เนี่ยมันอาจจะเอาไปโกงอะไรได้บางอย่างเนอะอันนี้ผมก็ต้องระวังต่อไปอ่ะแต่ว่าเนี่ยขนาดวงในยังโดนแฮ็กเลยคุณ
อืม
อืม ก็น่ากลัว
นี่แหละค่ะดิฉันก็เลยบอกว่าคือสิ่งที่ในโลกออนไลน์
อืม
ดิฉันย้ำเสมอทุกครั้งกับคุณผู้ฟังหรือว่าใครก็ใครก็ตามที่อยู่ใน เอ่ออนาที่ดิฉันรู้จักนะคุณผู้ฟังดิฉันก็ย้ำว่าอย่าไปหลงเชื่อในการขอยืมสตังค์ออนไลน์
อืม
นะคะเพราะว่า เขาอยากจะยืมสตังค์เราเขาต้องโทรหาเรานะคะดิฉันก็เคยเจอเสมอเตือนเสมอเลยจริงๆเพราะว่าทุกครั้งที่ดิฉันเนี่ยบอกว่าปรึกมาปรึกษาจะทำยังไงดีบอกต้องแจ้งความค่ะเพราะยังช่วยอะไรไม่ได้จริงๆเพราะคุณโอนให้เขาไปแล้ว นะแต่บางคนจิตใจดีไงเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนเดือดร้อนนะคะ กลายเป็นว่าเพื่อนไม่เดือดร้อนแต่เรานี่แหละค่ะเดือดร้อนแทนเพราะเราโอนเงินให้โจร นะคะย้ำเสมอว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคุณผู้ฟัง อดีต โจรมันจะมาในรูปแบบ ฉกชิงวิ่งราวก็ยังมีอยู่นะคะแต่ตอนนี้รูปแบบใหม่เปลี่ยนใหม่ ใกล้ๆเทศกาล call center เรื่องของภาษีก็จะโทรมาเรื่องเอ่อหลอกลวงให้ไปจ่ายภาษีนะคะว่าคุณเสียภาษีเพิ่มแล้วคุณต้องไปจ่ายตามนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อแบงก์หลายแบงก์ก็จะโทรมาบอกว่าเนี่ยนะจากแบงก์นี้ถ้าคุณต้องการเรื่องของอนุมัติเร็วคุณต้องจ่ายตามนี้นะคะเนี่ยเขาแบงก์ทุกแบงก์ก็จะปฏิเสธหมดนะคะอันนี้ก็คือว่า
อืม
ก็ตรวจสอบให้ดีนะคุณผู้ฟัง
ครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ
ออนไลน์เป็นสิ่งที่ดี
<coughs> ครับคุณ
แต่มันก็มีสิ่งน่ากลัวซ่อนอยู่นะคะ
ครับคุณดวงพรหมดเวลาแล้วนะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวผมต้องคงต้องไปดูต่อแล้วว่าไอ้วงในนี่เกิดอะไรขึ้นกับผมนะวันนี้นะครับคุณดวงพรอุดมทิพย์นะครับผมยศศิริ
ค่ะ
มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจนะครับลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการส่องเศรษฐกิจโดย